สวัสดีครับน้องวังไปสุขุสุคนชีมาตุ่มมาโฮมกันมือนี่ฝากกดไลค์ได้เนื้อครับ
สวัส
คุณนี่อยู่ครูคนอื่น
อืม
นอนแล้วก็ตื่นมาก ก็ลุกขึ้นไปใส่รองเท้า
อืม
กินของกิน
ดีเดย์ เอ้าหัว
ครับ
หัวใจบักหล้าคือเต้นแรงลูก
เพราะว่าดีแยกออกกำลังกาย
อ๋อ แล้วมื้อนี้ดีเดย์ไปโรงเรียน เรียนพละวิชาอิหยังแหน่
ป๊าป๊าที่หิวน้ำ
ฮะ
หิวน้ำ
เออ ให้ปะป๊าสัมภาษณ์ก่อน เดี๋ยวปะป๊าพาไปกิน คุณครูพาเรียนอิหยังแหน่มื้อนี้
เรียนพละ
เขา
ปั่นจักรยาน
อ๋อ แล้วภาษาอังกฤษกับภาษาจีนได้เรียนบ่ลูก
ได้
เรียน
เรียนเราชื่อ
โอ้ เล่าซื่อ
นี่หาว
โอ้ เออ แล้วจั่งใด
กับได้ร้องเพลง
ร้องเพลงว่าจั่งใดลูก
ร้องเพลงนี้หาว
อ่า ร้องให้ปะป๊าฟังเบิ่ง
นี่หาวนี่หาว
เอ้า บ่ต้องเขินลูก กล้าแสดงคือพี่ออกัสที่ว่าปะป๊าให้เบิ่ง
นี่หาว
เออ กล้าแสดงออกมา
นี่หาว
เออ
นี่หาว
แล้ว แล้วหนึ่งสองสามภาษาจีนเขาเอิ้นว่าจั่งใด
หนึ่งสองสาม
ถ้าเป็นภาษาจีนแหม
สี่ อีเออ
แล้วก็อิหยังอีก อี้
สามสี่
โอ้ <laughs> เก่ง โอ้ ไปเรียนไม่กี่วันเก่ง ผู้ใดสอนภาษาจีนบักหล้า
เอิ่มครูเอื้อนกับครูส้มกับครูต้องกับคุณกับครูนิ่นไม่บ่ได้สอนคุณนิ่นอยู่ครูคนอื่น
อืม แล้วบักหล้ากินข้าวกับอิหยังตอนเที่ยงอะ
กินข้าวกับข้าวหมูแดง
โอ้ แล้วคุณครูให้กินนมบ่ลูก ให้กินจักกล่องลูก
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหนึ่ง
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บส่ำใด
แซ่บสองบ้าน
แซ่บแรง
แซ่บแห้ง
เออ แล้วตอนเย็น ตอนเย็นคุณครูอิหยังมาส่งบักหล้าขึ้นรถ
เอิ่ม
คุณคือ คุณครูชื่ออิหยังที่ว่ามาส่ง
นอนแล้วก็ตื่นมาก ก็ลุกขึ้นไปใส่รองเท้า
อืม
กินของกิน
เออ แล้วอิหยังอีก
กินนมกินกินกินของหวาน
อืม
ก็กินของหวานเสร็จก็กลับบ้าน
อืม แล้วคุณครูชื่อว่าอิหยังมาส่งขึ้น
แล้ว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 นั่งรอแล้วเขาประกาศก่อนแล้วก็ลุกขึ้น
เออ แล้วก็อิหยัง เออ
แล้วก็ ให้เขามาก่อน
เออ
แล้วเขาแล้วหม่ามี้ก็มาเลย
โอ้มาเลยแม่นบ่ลูก
ใช่ครับ
แล้วคุณครูอิหยังอุ้มอุ้มดีเดย์ขึ้นรถ
คุณครู
ชื่อว่าอิหยัง
ชื่อว่าคุณครูเอิญ
โอ้โอเค บักหล้าเป็นคนทางใดลูก
เป็นคนประตูใหญ่ครับ
นี่แหมเว้า <laughs> บ่บักหล้าเป็นเป็นคนจังหวัดใดครับเว้าภาษาอีสานได้
ประตู จังหวัด จังหวัดสแกงามครับ
บ่แม่น บ่แม่นคนจังหวัดใด คนอีสานจังหวัดใด บ้านอิหยังที่ว่าย่าย่าฝันอยู่แหม บ้านหนองแวง
วัดหนองแวง
จังหวัดร้อยเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ด
เออ บ้านหนองแวงมีอิหยังแหน่ที่ว่าเรามักไปเลี้ยงกันยามกลับบ้าน
มีพี่บอกว่า
บ่แม่นที่ว่าเราไปเลี้ยงกันแหม
มี
ที่เขามีเขาแหม
บอกว่า
เออ เขาเอิ้นว่าอิหยัง
ค่ะ
เขาเอิ้นว่าควาย
คุ้ย
ควายน้อย
คุ้ยหน่อย
ควายใหญ่
คุ้ยใหญ่
ควายเฒ่า
คุ้ยเฒ่า
แล้วควายดีเดย์ชื่อว่าอิหยัง
<laughs> ชื่อว่าโตเต
เออควายควายดีเดย์ชื่อว่าโตเต โอเค
แล้วไก่ดีเดชื่อว่าโตเต
อ่า เออ อ่าเราเราเราเว้าเว้าเว้ากับท่านผู้ชมเร็วคนกำลังเบิ่งคลิปนี้บอกว่า โอเคครับส่ำนี้ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
พอนพอนมมือไหว้ยกมือนำไหว้
โอเคครับ สวัสดีครับน้องวังไปสุขุสุคนที่มาตุ่มมาโฮมกันมือนี่ฝากกดไลค์ได้เด้อ